ผู้จัดการทีม เชียงแสนปอสุวิทย์พยุงยงผู้จัดการทีม นะครับ
ครับขอแก้ไขข้อมูลนะครับพอดีพิธีกรสับสนนิดหน่อย
แม่สุกนั้นท่านจตุรงค์
เชียงแสนพบกับแม่สุกนะครับเชียงแสนพบกับแม่สุก
ครับแม่สุกท่านจตุรงค์สวรรณะ
พร้อมแล้วลงเลยนะครับ เชียงแสนอยู่ที่ไหนเอ่ยพร้อมแล้วยกมือเชียงแสน
ลงเรือเลยนะครับผม
ครับผมตอนนี้
นี่ก็เสื้อสี
ผมก็ได้มาอยู่ที่
ลงเรือท่านไปที่จุดกักตัว
ชมพูนี่แหละเชียงแสน
บอสนะฮะผลการแข่งขันในรอบแรกแล้วนะ
เอาแม่สุกครับพร้อมแล้วลงเลยนะครับแม่สุก
ตอนนี้รอบแรกผ่านไปแล้วนะเขาได้
ครับ
ทั้งหมด8 ทีมนะ
สนุกแน่
8ทีมทั้ง4สายสายละ2ทีมเอามาไขว้กันครับ
โอ้โห
และตอนนี้ครับ
ฉะนั้นเต็มที่เลยนะรอบเดียวนะไม่มี2ใน
รอบ 2 เชียงแสนครับแม่สุกจะแข่งกันเป็นคู่แรกครับ
3 นะ รอบเดียวนะครับเดี๋ยว2ใน 3 จะไปชิงดีกว่า
หลังจากนั้น
รอบเดียวครับรอบเดียว
เมืองพะเยากับ
ไม่มี2ใน 3 ร่องน้ำเดียวนะ
บ้านต่อมหนึ่ง จะแข่งกันเป็นคู่ที่2ครับ
รอบเดียวครับรอบเดียว
เป็นการไขว้สายกันนะฮะ
ถ้าไผ่ชนะก็เข้าไปล้อแล้วนะครับ
ที่ 1 สาย A เจอที่ 2 สาย B นะ
โอ้โหอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ที่ 1 สาย B ก็เจอที่ 2
รอบล้อนะครับเข้าไปล้อนะครับรอบ
ถ้ารอบเดียว
สาย A ส่วน ที่1สาย C ก็จะมาเจอที่2สาย D
แม่สุก
แล้วก็ที่1 สาย D ก็มาเจอที่ 2สาย C ครับ
ลงแล้วนะครับแม่สุกจะเจอกับเชียงแสนนะครับรอบนี้ ลงเลยยังครับนักกีฬา
อันนี้จะเป็นแฮม4เมตร
โอ้โห
พร้อมเลย
ในรอบที่2ครับผม
ฉะนั้นนักกีฬานะครับเข้าใจตรงกันนะครับ
แข่งขันนี่เลยครับ
แข่งรอบเดียวนะครับ
อันนี้เชียงแสน
ไม่มีคำว่านะครับ2ใน 3นะ
เอาแม่สุกแม่สุกจับนักกีฬาท่านลงเรือครับ
รอบเดียวผู้ผลนะครับ
กติกาชัดเจนไหมไม่มี2ใน 3นะ
ไม่มี2ใน 3
รอบเดียว
โอ้เต็ม
นะครับ
จบนะครับ
ที่
ไม่มี2ใน3นะครับ
เต็มที่เลยอย่างนี้
ก็
รอบ
ตอนนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับจะแข่งกันรอบเดียวต่ออันนะฮะ
แข่งขัน2ใน 3แล้วก็ทีมเรือพายทุกท่านได้รับทราบนะครับ
รอบ2นะฮะ ที่หนึ่งของสาย A นะ ที่หนึ่งของสาย A นี่ก็จะเป็น เชียงแสนครับ มาเจอที่2ของสาย B ที่2สาย B ก็คือแม่สุกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกูนี่ครับม่วนแน่นอนครับผม ระหว่าง2ทีมนี่ ทีมไหนชนะก็จะเข้าไปในรอบรองชนะเลิศนะฮะ จาก8ทีมเหลือ4ทีมนะครับผม แม่ซุกชุดสีเขียวกำลังลงนะครับ แม่ซุกนี่เป็นที่2ในสาย B นะฮะ ในเสื้อสีเขียวชูชีพ สีเขียวนะฮะ
ร่องน้ำด้านในก็แล้วกันนะครับ ร่องน้ำด้านในกับร่องน้ำด้านนอก นะครับร่องน้ำที่หนึ่งเชียงแสนร่องน้ำที่สองอบตแม่สุก เชียงแสนนั้นนะครับท่านปอสุวิทย์เป็นผู้จัดการทีม
แล้วก็เชียงแสนนะฮะ ใส่ชูชีพสีส้มครับ
ไอ้เบลไอ้เราของไม่ใจเอาชูชีพมาคืนด้วยนะ ต่อไม่ใจเอาชูชีพมาคืนด่วน
โอ้ แล้วทีมที่พายไปอยู่จุดปล่อยตัวนั้นเป็นทีมอย่างไร
อันนี้มันแน่ใจเลยครับ
ไม่ใจก้า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตารางแข่งขันนี่เพิ่นยังส่งมาแต่นะครับที่ว่าเข้ารอบนี่ผมยังเหมือนหูเลี้ยงเลยนะครับนี่
อะ แต่เมื่อกี้ไปดูน่าจะเป็นที่หนึ่งสาย A เจอที่สองสาย B นั่นก็คือเชียงแสนครับอัน
แม่สุกนะครับ
แม่สุก แต่อันที่พายไปปุ่นนั่น
โหเลยครับ ไอ้ยำโหในไฟมันนะ ไอ้เสื้อชมพู
น่าจะเตรียมคู่ต่อไปก้า <laughs> โอเคครับเป็นยังครับเดี๋ยวเรามาดูกูนี่ก่อนครับน่าจะเป็น เริ่มเข้มข้นขึ้นครับเจียงแสน บอกไว้ก่อนว่าบัตรธรรมดาครับน่าจะเป็นตัวเต็งแล้วนะสำหรับเจียงแสนดูจาก รอบแรก ในการ พายนะถือว่าทีมเวิร์กมาสุดยอดครับผมนำโดยปอวิทย์ครับ ปอสุวิทย์ก็นำทีมเจียงแสนมา ตอนนี้คุมกล้องอยู่นี่ก็เป็นผู้ช่วยโอ้ยนะครับสวัสดีครับผู้ช่วยครับ สันสลีไปไหน
สันสลี
ฮะ
ทรงครับเท่าหมดแล้วครับสันสลี
ฮะ
ก่อเก้ามาเท่าไปหมดละ
โอ้ยสันสลีย้อมมันได้จะแดนี่ฮะ
จะปั้นใหม่ครับปั้นละอ่อนใหม่ละ
ต้องปั้นนี่ แมตช์นี่ปอสุวิทย์นี่ เตรียมพร้อมอย่างดีนะครับเนาะ ปอครับสุดยอด
เสื้อหลัง
<laughs> นี่ครับปอสุวิทย์ พายุยงนี่สทพนัสพยุยงสทธานินพยุยงสั่งลุย โอ้แท็กทีมกันเลยนะครับสปอนเซอร์เพียบ มาดูสิ่งแม่สุขครับนี่ จาตุรงค์สุวรรณะ นี่นายกเพลินนะฮะเป็นสปอนเซอร์เสียฮะ ครับมาดูกูนี่ครับ ม่วนแน่นอนครับอันดับหนึ่งอันดับสองมาไขว้กันนะฮะสุดยอดนะฮะ อันนี้แต่ละทีมก็ ลงเรือก่อนนะครับ เตรียมพร้อม ถ้าทีมไหนชนะเข้าไป รอบรองนะ4ทีมสุดท้ายนะฮะ แม่สุกสีเขียวเจียงแสนสีส้ม อันนี้กองเชียร์โอ้โหนี่ค่อนข้างหนาตาอยู่ครับ
รายการถัดไปก็เป็นบ้านตองสอง พบกับสองเทศบาลรวมใจพัฒนา ครับ เทศบาลแม่ใจ ครับตอนนี้นะครับรายการนี้ก็คือเชียงแสนพบกับอบตแม่สุด เดียวจบแล้วครับเข้าไปสู่ชิงชนะนะครับ
แข่งกันของทีมถูกต้องหรือไม่ครับ
เต็มที่ ตายเต็มที่แล้วนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้แม่สุกตั้งลำเรือละ กำลังจะพายไปจุดปล่อยตัวแล้วครับ รอบแรกนี่มีหลายทีมตีเซฟกำลังไว้นะ พายแบบ ประคองเข้าเส้นชัยนะ บ่ได้พายเต็ม 100% นะฮะ แต่รอบนี้นี่ ออมแรงบ่ได้แล้วนะครับ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับ แข่งรอบเดียวหู้ผลเลยนะฮะ
แม่ใจอยากได้อะไรก็ต้องเนรมิตเอาครับท่านนายอำเภอใจใหญ่อยู่แล้ว ครับ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชนต้องนะครับ
นี่ฮะโอ้ทีมเวิร์คของเชียงแสนครับ กีฬาพายเรือนี่ต้องอยู่ที่ทีมเวิร์คครับการพายต้อง มีความพร้อมเพรียงนะฮะ ระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมนะฮะ นักกีฬาจะต้องมีใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะ จังหวะจะโคนนี่มันต้องได้นะฮะเนี่ยดูจังหวะการโยกครับ
ครับนักกีฬาครับไปแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นอบตแม่สุก เชียงแสนใช่ไหม เชียงแสนท่านป
เชียงแสน
ทีมโอ้โห
แม่สุก
อย่านึกว่ามันจะเนิบเนิบนะอันนี้ผมเนิบเนิบ ไปอย่างเนิบเนิบ แต่พอมาแล้ว
โอเคครับผม เอามาตั้ง ลักกล้องกัน เอาขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ อันนี้ <laughs> ครับ
กินแล้วนะ
เอาขอบคุณครับ
โอ้โหเข้าที่กอ สุดยอด นะครับ พี่น้องทางอาจารย์ครับผมเชียงแสนไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา 8 ปีที่แล้วครับผม
ก็ได้กาแฟมาหนึ่งแก้วนะฮะ
จังหวัดพะเยา
<laughs>
แข่งขันที่อำเภอเชียงแสน
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกาแฟหนึ่งแก้วนะ
เราเคยไปทำการแข่งขันที่เชียงแสนเรียบร้อยแล้วไปจะมาแล้วเรือพาย40 50 ฝีพายครับผมเราประกวดรางวัลที่เชียงแสนมาหมด แต่พอปีที่สองกลับบ้าน
ครับตอนนี้เรามา
ไม่เป็นไรการพัฒนานะครับในเรื่องของกีฬาเรือพายมันสามารถ
ตั้งกองไว้สำหรับการ
ถือว่ามีความพร้อม
จับภาพการแข่งขันนะฮะอันนี้จะเป็นแมตช์ที่5ก็คือแมตช์แรกของรอบ2นะฮะ
นำเรือไปแล้วนะครับหันหัวเรือมาเลยเราจะทำการแข่งขันแบบม้วนเดียวจบ รอบนี้สนุกแน่ตื่นเต้นเร้าใจแน่แม่สุกมาในชุดสีเขียว ใช่ไหมครับ แม่สุกมาในชุดสีเขียว เอาเครื่องมือร่องน้ำที่สองร่องน้ำด้านนอกนะครับอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ร่องน้ำตรงกลางนี่แหละครับครับผม ร่องน้ำที่สอง
อดใจรอแหมกำเดียวครับตอนนี้แม่สุก กับเจียงแสนครับไปในจุดปล่อยตัวกันละ
กับกรรมการครับ กรรมการพร้อมท่านเส้นชัย ระบบเทคโนโลยีพร้อมอยู่ ถ้าทำการแข่งขัน ถ้าเข้าแบบสูสีกันมากนะครับ คณะกรรมการดูข้างบนไม่ออกก็จะ
รายการถัดไปครับรายการถัดไป
ทอเทศบาลเมืองพะเยา พบกับ เทศบาลบ้านตองไปรอเลยนะครับ เรือน่าจะพร้อม พร้อมครับเรือมีทั้งหมด7 ลำครับชูชีพเราพร้อมไหม 6 ลำครับ
นี่จะเป็นเจียงแสนนะฮะ
ไปรอเลย นะครับ เทศบาลเมืองพะเยา
เจียงแสนแม่สุกนะฮะ
นะครับ นำเรือท่านไปรอเลยนะครับมันจะได้รวดเร็ว นะครับเรือไม่ได้
และต่อกู้จากนี่ก็จะเป็น
เช็คมาเรียบร้อย
ที่หนึ่งของสาย
เป็นเรือกลางครับคณะกรรมการ
บีนะฮะคือบ้านต่อมนะฮะ
เรือพวกเรามีคุณภาพ
บ้านต่อมหนึ่งนะเจอที่สองของสาย A นั่นก็คือ
ผู้ใหญ่ใจดี
เทศบาลเมืองพะเยาครับ
จังหวัดพะเยานะครับ เป็นคนพะเยาต้องสร้างพะเยา เนรมิต พะเยา จะได้ เหมือนกับทางด้าน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ถือว่ากูนี่จะเป็นกู้ที่หนึ่งของรอบที่สองกันแล้วกันนะครับรอบที่สองจะมี4กู้ครับผม
นะครับทำให้ตื่นเต้
เชียงแสนลูกหนึ่งแม่สุกลูกสาม
เนี่ย
ชูชีพของแม่ใจ
ตามโปรแกรมแล้วถ้าเป็นกู้ที่3นี่
ไอ้มาแล้วเนี่ย
ก็น่าจะเป็น
ไม่โลกไม่นี่เขายืม
ไม่ของสีน้อย
เออที่ไป
บ้านต่อมสองนะฮะ หรือ สันหนองเหนียวนะฮะ
เออเราเนาะ มันมีลงนี่มันพอ ที่ไฟของแล้วไว้นี่หมด ไปปุ่น มัน
สันหนองเหนียวนะครับ
เมาจะได้แบบจะตึงเลยนะ ทำโอระว้าไปแล้วเลย
คู่ที่3ของรอบที่2สันหนองเหนียวจะเจอกับรวมใจนะฮะ แล้วก็คู่ที่4นะฮะที่1ของสายดีนั่นก็คือ แม่ใจนะฮะ จะไปเจอกับ ที่2ของสายสี นั่นก็คือวังทองนะฮะ
มาใส่ไหนมา อันนี้เล่นง่ายหน่อยมา
ฮะ ผมมาเขียวมา
สี่คู่ในรอบรองมาแล้วครับ สีเขียวบ้านแม่สุก สีส้ม
ฮะ
เจียงแสนครับ
สุกนะ โอ้เจ๊งแสนเลย ไอ้ต่อยดิฮะ ไอ้ต่อยพี่ ไอ้ต่อย เจ๊งแสนต่อเสื้อส้มต่อ
13ร้องอ่ะ13ร้องคน
มันต้องร้องอ่ะมันต้อง
เอา13ร้องคน
แต่นี่เขาเจ็ดขวดเนี่ยมันจ่ายเดี๋ยว
เอากระซิบ อันไปได้อันไปได้วันได้ดอกเนี่ย
ใส่ขวดนะ
เอาสาว
เอาลูกมา
เอาสาวลอง
ตั้งหลังผมนี่หุ่นขึ้นขึ้นลงลงหน่อย
จักออกอยู่ว่า
ตามสบายครับเล่นหุ่นตามสบายครับ
สาวร้องคนสาวร้องคน
ฮะ
สาวร้องคน
มันเป็นสีสันของการแข่งขันนะฮะ
เสียงควันถ้ากั้นเสียงควันแล้วตัวเสียงสาว
เอาไปเห็นไหมเนี่ยนะ นี่เป็นเจ็ดขวดเนี่ย
กะสาวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เจ็ดขวดเนี่ยปัจจัยเลย
ก็ได้ 14คนแล้วเหรอได้13คนแล้วเหรอ
มันลองสาวหนึ่งเลยใจครับใจ
ตัวโตกะ
จะได้
ครับตอนนี้ครับ ทั้งสองทีมพร้อม
มันต่อได้2-1 เนี่ยเอาอ๋อ
ที่จะ ทำการแข่งขันแล้วนะฮะ
ต่อหาคนเพิ่มหวานจ้วง
สีเขียว
20,000 เงิน
แม่สุกครับ
ต่อเจ๊งแสน2-1มาเล่นเนี่ย
ไอ้เต็มท้ายอ่ะ น้องเดียวกับ
สำหรับ เรือที่กำลังพายไปนี่ครับ เป็น คู่ที่2ของรอบ
เจ๊งแสน
2รอบรองหรือรอบ2นะฮะ
เนาะ
นี่ถ้าจำมาผิดกันน่าจะเป็น บ้านต่อมสองหรือสันนองเหนียวนะ
คือใจเลี้ยงแหงเสียเนาะ
บัดใจครับน่าจะเป็น
เรียกแบบยากเลย
บ้านต่อมหนึ่ง โอเคครับ
น้ำตามว่ะ มันเป็นนี่เอง ที่เขารอบแล้ว นี่มันดีได้สิงมันนี่
ครับออกตัวมาแล้วครับ
พี่เขาเนาะพี่เขากัน
มา
บ้านแม่สุกกับเจียงแสนครับเจียงแสนสีส้มแม่สุกสีเขียวครับ รอบเดียวคู่ผลนะครับ
ไปต่อไหน
แห่มา3 ขวด
อ๋อมันยัง
เอาแล้วครับ
สีส้มเนี่ย
อยู่คนละลู่น้ำเลยนะ เอาแล้วครับ
สีส้มนั่นนะ
แม่สุกสีเขียวครับ ดูจังหวะการจ้วงครับตอนนี้
แล้ว
เอาครับ พอจากจังหวะแล้วนะเจียงแสนลง ไม่ผายนี่พร้อมเพียงกว่านะ แม่สุก จังหวะยังแบบพร้อมกันตะได้นะโอ้ห่างกันเลยครับ โอ้เจียงแสนครับเข้าสบายสบายครับ รอบสองครับ เจียงแสนสีส้มได้เข้าไป รอบรองเป็นทีมแรกครับ4 ทีมสุดท้าย สำหรับแม่สุกครับ เต็มที่แล้วนะ
ใจเป็นยังนี่ ไม่ใจเป็นยังไม่อย่าร้อง นี่มันตั้งเลี้ยว พูดนี่ที่ใกล้ๆมันยัง
เนี่ยเนี่ยมอเนี่ยโอ้
เป็นจุดไปแล้วครับ โอ้ย
กินเลย
สายนี่ฮะ
เมา อ๋อ
มัดสิง ก็ใครรู้ที่แบบ
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
นี่ฮะเจียงแสนครับทีมชนะครับ เต็งหนึ่งครับพี่นี่เต็งหนึ่งเลยล่ะ ยกคือเป็นเต็งหนึ่งสำหรับรายการนี้นะฮะ <laughs> กูไป โตเส้นใจ ตอนนี้มีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยครับ เรือกู้ภัยไปกล้องใส่เส้นชัยล่มนะเดี๋ยวปักทุนไหมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับในกู้ที่2ของรอบ ที่2ครับผม